คุณต้องหากลุ่มลูกค้าคุณให้เจอก่อน แล้วคุณถึงจะรู้ว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นไง แล้วก็ถึงจะออก branding ได้อย่างชัดเจนหรือเปล่าฮะ
ใช่ถูกต้องเลย การวาง target group ที่เป็นเพศเป็นอายุเป็นอะไรพวกนี้หรือเป็นไลฟ์สไตล์มันกว้างมากเลย จริงๆมันควรจะทำให้มันแคบกว่านั้น ให้เรารู้เลยว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะ เออแล้วมันก็จะรู้ว่าของเราอ่ะควรจะไปตั้งที่ไหนจะไปวางที่ไหน ราคาเราควรจะวางที่เท่าไหร่อะไรยังไงเท่าไหร่พอพวกนี้มันจะสามารถแบ่งได้เลยนะแล้วเราก็จะทำการตลาดได้เลยว่ามันควรจะเป็นแบบไหนยังไงนะอันนี้คือสิ่งสำคัญนะ แล้วก็เรื่องของ positioning นะโอเคแหละเราต้องการเข้าถึงกลุ่มเนี้ย เราต้องการเข้าถึงกลุ่มเนี้ย แต่เราอยากให้เขามองเรา เป็นแบบไหน อยากให้เขามองเราเป็นพรีเมียมอยากให้เขามองเราเป็น luxury หรืออยากให้เขามองเราเป็น value หมายถึงว่า คุ้มค่าราคา เราจะไม่บอกว่าของเราถูก เราจะไม่บอกว่าเฮ้ยเรามองกลุ่มเนี้ยเพราะว่าของเราถูก เราอยากจะเข้าถึงคนเยอะๆ อะไรก็แล้วแต่ พอเราจะบอกว่าสินค้าเรา cheap หรือว่าอะไรมันมันมันเราไปทำการตลาดหรืออะไรมันก็จะมันก็จะเป็นแบบอีกแบบนึงเลยนะไม่อยากให้เรามองว่าให้สินค้าเราเป็นสินค้า cheap หรือว่าสินค้าอะไรอยากให้มองว่าสินค้าเราเป็นสินค้าที่เรา offer ได้ดีคนที่มาใช้สินค้าเราจะได้แบบคุณภาพจะได้อะไร ค่า branding เรามีแค่เนี้ย นึกออกใช่ไหมคือเขาจะได้สิ่งที่ง่ายๆว่าได้สิ่งที่เป็นคุณภาพ นะ ถ้าถ้าเราต้องการมองหากลุ่มนี้นะ แต่ถ้าเรามองกลุ่มว่าเฮ้ยสินค้าเราอ่ะเฮ้ยมันมีความเป็นครีเอทีฟนะ มันเป็นสินค้าที่ไม่ได้สามารถหาได้ง่ายๆนะคุณภาพโอเคมีแหละ แต่เราอยากเข้าถึงกลุ่มที่ อ่า high-end หน่อยหรือว่า luxury หรือพรีเมียมหน่อยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการ up mark up ราคาขึ้นมา แต่ว่าเรื่องของการ mark up ราคามาสิ่งที่มันต้องตามมาก็คือเรื่องของการตลาด iPhone หรือแบรนด์ต่างๆเรื่องของเทคโนโลยีหรือเรื่องของอะไรบางทีอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะแต่ Apple อ่ะมันมีค่า branding ของมันสูงมาก เพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้อยู่ๆมาเขาเปิดมาแล้วเขาก็ขายแล็ปท็อปตัวหนึ่งแพงๆไม่ได้ว่าเขาเปิดมาแล้วก็ขายโทรศัพท์แพงๆ เขามี การลงทุนเรื่องของการตลาดเยอะมากๆมันก็ต้องได้กลับมา ถูกปะ การลงทุนของการตลาดคืออะไร การที่เราจะขายของแพงการที่เราจะทำให้เราเป็น Luxury หรือว่า Premium สิ่งที่เป็นภาพลักษณ์มันจะต้องออกมา เด่นมากๆเลย อ่าเรื่องของ Packaging อย่างขนมก็ได้ซองเมื่อก่อนก็จะเป็นซองถุงพลาสติกธรรมดา ถ้าอยากเป็น Luxury หน่อยก็เป็นแบบเงาๆอะไรอย่างเงี้ยหนาๆหน่อยมันก็จะแบบดูดี อ่ามีกล่องมีอะไรเข้ามาเรื่อง packaging มันดูดีนะแต่ว่าส่วนตัวพอเราทำ packaging เยอะๆอ่ะมันจะไปเกี่ยวเรื่องของการรักโลกละ ส่วนตัวพี่พี่จะให้ความสำคัญตรงเนี้ย ระดับหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นบางแบรนด์ถ้าเป็นแบบ packaging ที่มันอันนี้คืออันนี้คือนอกเรื่องนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันโดดมาเรื่องของอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้นะว่าเฮ้ยเราทำ healthy product หรือว่าเราทำอะไรที่มันเกี่ยวกับรักรักโลกอ่ะ เฮ้ย packaging มันอาจจะเป็นแบบเหมือนจะเป็นกึ่งกึ่งกระดาษมีเอากระดาษเข้ามาใช้ไหมหรือว่าอะไรไหมอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราสามารถเข้ากลุ่มนั้นได้นะอย่างเช่นน้ำดื่มที่มันจะมีขวดเพชรเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนมันจะมีขวดขุ่นนะแล้วพอมีขวดเพชรมาพี่ก็รู้สึกว่าขวดเพชรน่ะมันสะอาดกว่า เพราะจริงๆน้ำข้างในมันอาจจะสะอาดเหมือนกันนะแต่ว่าขวดขุ่นเหมือนแบบเมื่อก่อนอะไม่รู้ เคยเคยเห็นใช่ป่ะ
น้ำโพน้ำพลลิตอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
โพลาริสใช่ใช่ใช่พี่ไม่รู้มันเปลี่ยนมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะเมื่อก่อนถ้าสมัยพี่เด็กๆจะเจอแต่ขวดนั้นอะแล้วพอมันมีขวดเพชรขึ้นมาแบบ เฮ้ยมันดูสะอาดกว่าแต่จริงๆมันสะอาดเท่ากันแหละอันนั้นคือคือคือเราอาจจะอยู่ในกลุ่มนั้นก็ได้นะเขารู้สึกว่าทำอยากให้มันดูสะอาดหรืออะไรแล้วแต่ แต่มาในปัจจุบันเนี้ยเวลาพี่เข้าไปเลือกซื้อน้ำอ่ะพี่จะเลือกซื้อน้ำที่มันเป็นขวดบางพอเราเปิดปุ๊บมันมันจะบี้ได้เลยอ่ะพอนึกออกใช่ป่ะมันจะมีอยู่แบรนด์สองแบรนด์ที่ทำขวดบางแบบเนี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าว่าค่าทำการตลาดเพื่อทำขวดเนี้ยมันแพงกว่าหรือเปล่ามันอาจจะใช้น้อยกว่าแต่ต้องใช้เทคโนโลยีที่เยอะกว่าต้องใช้พลาสติกที่เหนียวกว่าหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ เพราะว่าก็ยังเห็นมีไม่กี่แบรนด์ หรือเรื่องของการขนส่งมันมันจะทำให้มันแตกหักง่ายหรือเปล่าไม่รู้แต่ความรู้สึกพี่คือเข้าไปแล้วคือคือน้ำเปล่าของพี่คือเหมือนกันคือพี่รู้แล้วว่ามันสะอาดเหมือนกันถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องของน้ำแร่หรืออะไรนะแต่พี่ก็จะหยิบขวดที่มันรักโลกเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ที่ทางแบรนด์ต้องการที่จะเข้าถึงนะ positioning นะอยากจะให้เรามองแบรนด์เขายังไงนะ อย่างของเรามองว่าเฮ้ยแบรนด์เนี้ยทำขวดนี้มาเฮ้ยแบรนด์เนี้ยเขา เขาไม่รู้เขารักโลกจริงหรือเปล่านะแต่เขาก็ต้องการที่จะเข้าถึงกลุ่มเนี้ยดึงตรงเนี้ยมาทำเป็นการตลาด ซึ่งพี่ก็โอเคนะก็ก็ซื้อนะจริงๆแล้วเรื่องของการ positioning อ่ะมันไม่ได้มีอะไรผิดหรือมีอะไรถูกหรือว่าดีไม่ดีนะ positioning ของตัวเองการที่เรา positioning อยู่ในถ้าจะพูดถึงในกราฟอยู่ด้านล่างๆ เราจะเรียกว่ามันเป็น value ก็ได้มันก็ไม่ใช่ว่าสินค้าจะไม่ดีนะเออบางทีเราก็เฮ้ยเราอยากให้เขาได้สินค้าที่มีคุณภาพโดยราคาที่แบบเข้าถึงได้อะไรประมาณนี้